หน้ากันตายเผื่อผู้ชายวิดีโอคอลไลน์มาอย่างงี้ธรรมชาติมาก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 ที่สุด เพราะว่าไม่ได้ลงรองพื้นเลยแล้วผู้ชายโทรมาก็บอกว่า ไม่ได้แต่งหน้าเพิ่งตื่นอยู่บ้านอะไรอย่างงี้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทิพย์นะคะในช่องสตรีบิยอน วันนี้นะคะเราก็มาในลุคแบบว่าธรรมชาติใสๆเหล้าขาวอยู่ใสแต่งหน้าหรือเปล่า แต่เหมือนไม่ได้แต่งอะไรอย่างนี้ เพื่อตอบโจทย์สถานการณ์ที่เวลาเราอยู่บ้านเนาะกักตัว ก็ไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าอยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าเมื่อผู้ชายหรือว่าบรรดาคนคุยอะไรอย่างเงี้ย วิดีโอคอลมาแล้วเราจะทำยังไง เราจะรับแบบสภาพโทรมๆเลยเหรอ ก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดลุคนี้ขึ้นมาค่ะ แต่งหน้ากันตายเผื่อผู้ชายวิดีโอคอลไลน์มางี้ ก็จะได้เป็นลุคที่แบบชิลๆอยู่บ้านกักตัวอะไรอย่างงี้แบบ natural look นะคะ ก็แต่งง่ายมากๆ และที่สำคัญไม่ได้ใช้รองพื้นด้วย เพราะฉะนั้นผิวเรามันก็ได้พัก ถ้าอยากรู้ว่าแต่งกันยังไง พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันที่หน้าสดเลย วันนี้ตัวแรกจะใช้เป็นบำรุงของนี้ CA ค่ะ ลุควันนี้เราก็ต้องการความ บางเบามากที่สุด เพราะว่าเราแต่งหน้าอยู่บ้านนะแก โอเคค่ะ มาต่อกันที่เซรั่มวันนี้จะไปใช้เป็นของตัวนี้เลย AMPLE:N นะคะ ตัวนี้เป็นไฮยาลูรอนิก พูดยากนิดนึงนะ หยดลงไป สองหยด แบบนี้ โอเค ทาไปโลด อันนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะให้ ในเรื่องของความชุ่มชื้น ก็คือไม่ได้ช่วยเรื่องความขาวอะไรใดๆนะคะ ตัวนี้จะเน้นไปที่ความชุ่มชื้นอย่างเดียวเลย AMPLE:N ตัวนี้เป็น 24K Gold Shot หยดลงไปเลย โอ้ ทาอย่างเบาๆ คือปกติเป็นคนที่ ทาครีมแรงมาก แต่ก็ต้องคอยเตือนสติตัวเองว่าเบาได้เบา อาจจะพูดไม่ค่อย ชัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าใส่รีเทนเนอร์อยู่บ้านน่ะเนาะ ก็ต้องใส่ได้ก็ใส่ ไม่งั้นฟันมันจะเคลื่อน ระหว่างนี้เราก็มาทา ตัวนี้เป็นลงใต้ตา สังเกตว่าที่จะมีปัญหา ใต้ตาคล้ำมาก นอนดึก นอนตี 3ตื่น7 โมงอะไรอย่างนี้ เป็นงั้นไป ครีมกันแดดนะคะ วันนี้ที่จะใช้เป็นของนี่เลย The Fundamental นะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นกันแดดที่ เนื้อสีเนื้อ ก็คือจะมีสีนั่นแหละ แต่ว่าก็คือเป็นกันแดดจริงๆเลย จะหมดแล้ว จะหมด ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ออก <gasps> กระเด็น เต็มปะ เย้ เหลือกางเกง หน้าตาก็จะเละเทะประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันจะหมดแล้ว จากนั้นเราก็ วน ก็คือวอร์มตัวเนื้อครีมกันแดดนั่นแหละ ตัวนี้มันจะเป็นครีมกันแดดเนี่ย The Fundamental นั่นเนี่ย ก็คือเมื่อก่อนทิพชอบใช้มันมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นกันแดดสำหรับคนผิวแพ้ง่าย แต่ว่ามันก็คือจะเพิ่มความไบรท์ให้กับผิวขึ้นมาหนึ่งเลเวลนะคะ อ่ะ เราลองทาให้ดู เอ๊ะ ทีละข้างก่อน ถ้าใครแบบต้องการที่จะอยากได้ลุคแบบธรรมชาตินะ แล้วก็ไม่ต้องเน้นแบบการปกปิดมากค่ะ อันนี้ก็คือตัวเดียวก็คือได้เลย ดีอยู่นะ แต่ข้อเสียก็คือมันไม่เหมาะสำหรับคนผิวมันเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่คุมมันเลยแม้แต่นิดเดียว ขนาดที่เป็นคนผิวหน้าแห้งนะ แบบแห้งกึ่งๆผสมแหละ ก็ ตุยอยู่นะ ถ้าเกิดว่าออกแดดอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆก็คือไม่ได้แย่นะคะทุกคน ก็คือ มันเหมาะเลยแหละสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย แล้วตอนที่หน้ามันหน้าแหกอยู่ช่วงนึงก็มาใช้ก็คือดีนะ ค่ะ นี่คือข้างที่ทาแล้ว ก็จะแบบธรรมชาติมาก อ่ะ อันนี้คือข้างที่ไม่ได้ทา แต่ตรงนี้คือแอบป้ายไปนิดนึง ลืม อ่ะ ประมาณนี้ เราลงกันแดดเสร็จแล้วต่อมากันแดดหน้าไม่พอ เดี๋ยวเรามาลงกันแดดปากของ Oriental Princess Natural Sunscreen อ่ะ เป็นลิป เนี่ย SPF 30 PA บวกบวกบวกเลยนะ PA บวกบวก2บวก นี่ มันจะเป็นแบบนี้ มันก็คือจะไม่มีสีเลย จะเป็นกันแดดเฉยๆ แบบนี้ <coughs> เป็นโควิดปะเนี่ย โอเคต่อมาจะลงเป็นตัวนี้ค่ะ corrector คอนเซ็ปต์ของเราในวันนี้แต่งหน้าเหมือนไม่แต่ง แต่งเหมือนแกล้งแต่งแบบผู้ชายโทรมาแล้ว ฉันเพิ่งตื่นอะไรแบบนี้อยู่บ้านไม่ได้แต่งหน้านะโว้ยจริงๆเปล่าเลยฟาดหนักมาก อะ step เดิม ตาต้องกร่ำแต่ตาต้องแดงก่อน แบบนี้แดงกลับอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บเรามาลงคอนซีลเลอร์กัน อันนี้ใช้เป็นตัวนี้ นี้เลย NYX นะคะ NYX HD Studio โอเค ตัวนี้มันจะบางเบามาก แล้วก็ ปกปิดน้อยนะ แล้วก็สีเนี่ยจะ undertone ไม่สว่าง กว่าผิว จะพอดีกับผิวเลยตัวนี้ ก็คือจะให้ลุคที่เป็นธรรมชาติมากๆนะคะ ตรงเนี้ย ที่เราแต้มอ่ะ เพราะว่ามันคือร่องน้ำหมากทุกคน แล้วเราเป็นคนแบบ เป็นคนยังไงวะ เป็นคนหัวเราะเยอะมั้ง ร่องน้ำหมากแบบมาเต็มมาก หัวเราะเยอะ ยิ้มบ่อยอะไรอย่างเงี้ย ยิ้มเก่ง <laughs> ร่องน้ำหมากมาจ้ะแม่ อายุยังไม่เท่าไหร่เลย โอเค เราได้ผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้จะไม่ลง รองพื้นเลย เพราะว่าเราแต่งหน้าอยู่บ้านอะเนาะ ก็แบบแค่ผู้ชายวิดีโอคอลมาอะไรแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องแน่นมากก็ได้ เดี๋ยวผู้ชายจะแบบแต่งหน้าทำอะไรเธอ แต่งหน้าอยู่บ้านหรออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผู้ชายงงอีก โอเค เรามาลงแก้มให้ดูแบบมีเลือดฝาดนิดนึงอะ ต่อมาเป็นตัวนี้เป๊ปบรามนะคะ เจ้าดำ เจ้าดำทุย เจ้าดีเจ้าเดิม ตัวนี้คือลงได้ทั้งแก้มตาปากเลย ปากทาให้หมดทีเดียว แท่งเดียวจบ หลอดเดียวจบ มาค่ะ ต่อมาลงแป้งกันทุกคน วันนี้ใช้เป็นเจ้าเดิม ศรีจันทร์ Translucent ไม่มีสี คือมันให้ feel แบบ ทาแกล้งๆอ่ะ ไม่มีสีเลย ก็คือแบบทาให้หน้ามันแบบมันเซ็ต พวกครีม พวกเครื่องสำอางแค่นั้น เบาๆ คือมันแบบมันไม่มีสีอะทุกคน get ปะแต่มันแบบ มันจะแบบสว่างขึ้นนิดนึง ดูในส่วนของงานคิ้ววันนี้นะคะ ที่จะใช้เป็นของตัวนี้เลย MERREZ'CA ชอบตรงแปรงของเขาอะคือมันแบบมันเรียวมันเล็กไง แล้วแบบเวลาแบบปัดอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบมันดู ง่ายดี หลังจากนั้นเราจะไฮไลท์ค่ะ ด้วย palette เดิม Marionnaud Beauty อ่ะ โอเค มาเริ่มไฮไลท์ด้วยสีนี้ น้ำตาลนี้ นะคะ หัวแบนๆแบบนี้ พุ่มๆหน่อยๆเหมือนเดิม จุ่มลงไป ที่สีนี้ อันนี้ที่ซื้อตอนไปญี่ปุ่นนะคะ Classic Eyeshadow Kit นี่ palette มันก็จะแบบน่ารักน่ารักนี้ นานละ อันเนี้ยก็ยังใช้อยู่เนาะ แล้วก็แปรงที่มากับมันนี่แหละ จุ่มไปที่สีนี้ เปิดหัวตา สีขาวแบบนี้ ปึ๊บ นิดเดียว แค่นี้ให้ตามันดูแบบสดใส นอนเต็มอิ่ม วันละ9-10 ชั่วโมง อะไรอย่างงี้ กินน้ำวันละ 3-4 ลิตร ว่าไป แล้วก็นิดนึง นิดเดียว ให้มันดูแบบมีมิติ ดูมันดูตื่นขึ้นอะ มาในส่วนของไฮไลท์ วันนี้ใช้เป็นของ MAC Studio ตัวเดิม สีก็จะประมาณนี้ สภาพก็จะแบบกลางๆนิดนึง นิดเดียว ชน้อย อันนี้ที่ใช้เป็นที่ดัดขนตาของ KMA นะคะ ซึ่งสภาพทุเรศทุรังมาก ดัดเข้าไป ต่อมาเป็นมาสคาร่า ความมาสคาร่าวันนี้ก็คือเราไม่ต้องการ ความกันน้ำใดๆเลย เพราะว่ามันจะล้างออกยากลำบากต่อล้างไปอีก โอเค เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวที่มันไม่ได้ติดทนอะไรขนาดนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ มาสคาร่าเขียวในตำนานตัวนี้ดีอยู่นะว่าไม่ได้ ฟาดลงไปเลย เบาๆ นะ เราจะเพิ่มความมีมิติของดวงตาเนี่ยขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้กรีดอายไลเนอร์เนาะ เพราะฉะนั้นที่ใช้เป็นของตัวนี้ Browit เจ้าดีเจ้าเดิม สีนี้ สีอ่อน วาดไปที่ หัวตา หลังจากนั้นใช้สีเข้มสีนี้ วาดที่หางตา ใช้เป็นแปรงหัวแบบดินสอแบบนี้เลยค่ะ เกลี่ยให้มันฟุ้ง อ่ะ ให้ดูข้างที่เกลี่ยแล้ว กับยังไม่ได้เกลี่ย มันก็จะแบบ นี่ตั้งใจอ่ะ ตาคมอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย ต่อมาค่ะ เรามาลงคิ้ว ให้มันดูปัด แบบตั้งขึ้นนิดหน่อย วันนี้ใช้เป็นของ Maybelline นะคะ ตัวนี้เป็นสี น้ำตาล ตัวสุดท้ายเราจะใช้เป็นตัวนี้เลย ศรีจันทร์ค่ะ เจ้าดีเจ้าเดิม แฮปปี้เบอร์ 24 ตัวนี้เนี่ย สีเข้ม แดงส้ม แดงเข้มเลย เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าลงอย่างมีสติ ลงอย่างเบามือที่สุด แค่ข้างในเท่านั้น คือเม็ดสีมันแน่นมากสีเนี้ย โอเคค่ะ ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับลุคนี้เลย Natural แต่งหน้ากันตายเผื่อผู้ชายวิดีโอคอลไลน์มาอย่างนี้ โอเค ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลย ธรรมชาติมาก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 ที่สุด เพราะว่าไม่ได้ลงรองพื้นเลย แล้วจริงๆมันก็สบายผิวด้วยนะลุคนี้ ก็คือแต่งตามได้ง่ายมากๆ เหมาะกับการแต่งหน้าอยู่บ้านในช่วงโควิดนี้มากๆนะคะ ก็จะได้ลุคแบบธรรมชาติ ผู้ชายโทรมาก็บอกว่า ไม่ได้แต่งหน้า เพิ่งตื่นอยู่บ้านอะไรอย่างนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมกด follow แล้วก็ see first จะได้มาเจอกันอีกบ่อยๆวันนี้เดี๋ยวทิปไปก่อนนะคะ ต้องขอตัวไป นิดนึง <laughs> โอเค ไปละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย